ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้นะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมา ตอบคำถาม Q&A นะครับทุกคน ตบมือหน่อยสิวะ โอเค จะมีคำถาม Q&A ที่เราถามเรามา มีกี่คำถามเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน ไป let's go คำถามแรกนะทุกคน คำถามแรกเลยเนี่ยก็คือ พี่เล่น จากน้องนภัสไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะทุกคน เขาถามมาว่าพี่เล่นเกม Blox Fruits เพราะอะไรเหรอครับ ได้พูดอย่างนี้นะก็คือ พี่อะแบบว่าหาเกมเล่นเลยช่วงนั้นอะช่วงที่ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะทุกคน แล้วก็ สิ่งที่แบบว่าอยากให้ผมเล่น Blox Fruits เลยก็คือ ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปของโองอิที่เล่น Blox Fruits เนี่ยแหละนะทุกคนเป็นลูกน้องของกายหินเนี่ยแหละ ผมก็เลยแบบว่าอยากจะ หยิบมาเล่นดูอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่าตอนนั้นอะช่วงนั้นพี่แบบว่าอยากหาอะไรตื่นเต้นทำ ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบว่า มาเล่นเกมนี้นี่เอง ประมาณนี้แหละทุกคน ก็ ไม่มีอะไรหรอกแค่แบบว่าพี่อยากหาอะไรตื่นเต้นทำแค่นั้นเองนะทุกคนคำถามต่อไปของน้อง วีรพงศ์ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ทำช่องครับ มันแบบว่า ต้องย้อนกลับไปตอนอะไรนะหนึ่งอะที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเบื่อชีวิตตัวเองมากกับการดู YouTube ผมก็เลยแบบว่าคิดว่า มาสร้างช่อง YouTube ทำดีกว่าแบบอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแบบว่า ทุกอย่างอะมันอะไรนะ ผมก็เลยแบบว่าผมเบื่อ YouTube อะผมเบื่อ YouTube ผมเบื่อในการดูอะผมก็เลยลองมาทำ เอาง่ายกูอยากโล กูอยากเบียว YouTube เบียวนัก YouTube อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าอยากจะทำ YouTube ขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วผมก็ลองมาสัมผัสจริงๆ เรื่องการตัดต่อเรื่องของการ ให้คนดูนั้นสนุกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่ามาทำแบบจริงๆจังๆก็ตอนนี้แหละช่องเนี้ย แต่มันมีอีกหลายช่องมากแล้วที่ผมทำอ่ะแต่ก็มันก็ไม่ โอเคเท่ากับช่องนี้นะช่องนี้ถือว่าแจ่มแมวมากเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน คำถามต่อไปก็คือ พี่เป็นเกย์ใช่ไหมจากน้องอะตอมิก ถามพ่อมึงดูนะ อยากให้พี่มาสารคามครับ อำเภอวาปีปทุม ให้เงินมาเดี๋ยวกูไป นี่นะคำถามต่อไปจากน้อง PPHS 7E นะครับทุกคน ก็น้องเขาบอกมาว่าดีใจด้วยนะครับพี่โอ้พี่ก็ดีใจมากเลยครับขอบคุณมากครับน้องที่อวยพรให้กับพี่นะครับ แล้วพี่เนี่ยก็แบบว่าดีใจมากเลย 2,000 ซับแล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน มาจากคุณจากช่องอะไรนะแซคคุงเฮ้ยสวัสดีครับพี่ต้น Q&A มีใครเป็นไอดอลมี map มีเล่น map อื่นด้วยหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะมีไอดอลที่ผมชอบแล้วก็จะมีแอดวีแล้วก็นนทการแล้วก็ใครวะ นัทปิ่นโต ที่แรกอะช่องผมอะจะทำเกมผีครับ แต่ว่า ผมลองมาเล่น Blox Fruits ปรากฏว่าเด็กแม่งชอบเฉยเลย แล้วก็ map อื่นเนี่ยก็จะเล่นพวก Blox Fruits อะไรอย่างเงี้ยครับ map ปัจจุบันที่เล่นเลย Blox Fruits แล้วก็จะ เป็น map Squid Game อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น map แล้วก็ map อะไรวะ map Fisch แต่ว่าอาจจะ Fisch อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นอะไรอะไรเท่าอะไรเลยเท่าไหร่คุณจะลิ้นพันนี่เหี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปเลยดีกว่า คำถามต่อไปจากน้องโอคาเงะคนเดิมนะครับผม Q&A สาเหตุอะไรที่ทำให้พี่ทำ YouTube เกี่ยวกับ Blox Fruits พี่คงจำผมได้แหละ โอเค พี่จำได้ครับน้อง พี่ก็เห็นน้องเนี่ย เห็นน้องในไลฟ์สดนะ ก็มาตอบคอมเมนต์อะไรอะก็ขอบคุณมากเลยนะ ถามที่ผ่านมาเลยก็คือ <coughs> นั่นแหละ ผมมาเล่น ผมจริงๆผมจะทำเกมผีแหละ แต่ว่า มาทำ Blox Fruits ปังเฉย แล้วก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Q&A นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะทุกคน ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยมาเสียสละเวลาดูคลิปของผมนะครับผม ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคน คำถามมีน้อยมาก ใครก็ได้คอมเมนต์ถามผมทีนะครับทุกคน บ๊ายบาย